แค่นั้นเหรอ
แล้วก็มามอบความสุขให้แฟนๆเลยครับ
มอบยังไง ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่สายตาเมื่อกี้ที่มองคือ ไม่ได้เป็นอันตรายเราต้องการความรักใช้สายตาความรัก
สายตาคือ
อันนี้ขอพูดถึงพี่ฟิล์มนะครับพี่ฟิล์มตั้งใจเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วทำจริงจังมากๆยิ่งเฉพาะงานแฟนมีตครั้งแรกของพี่ฟิล์มนี่ ผมแทบจะร้องไห้เลยเมื่อกี้ที่อยู่หลังเวทีผมเห็นที่แบบ เก่งเก่งมากๆแล้วพยายามมากพี่
ขอบคุณครับ งานพี่ร้องคนเดียวพอแล้ว ดีใจดีใจขอบคุณครับ
สู้ๆครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รักพี่ฟิล์มแล้วก็ รักในทุกๆตัวละครในละครเรื่องคุณชายนะครับพวกเราก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ปักหมุดกันค่ะ